ศาสตร์เดือนสิบปีนี้ ตั้งแต่วันที่สิบแปดกันยาจนถึง สองตุลา แนะนำทำบุญใหญ่ให้กับท่าน มีห้าอย่างที่ควรนำไปทำบุญ หนึ่ง พระพุทธรูปหน้าตักห้านิ้วขึ้นไป สอง หนังสือธรรมะหนึ่งเล่ม สาม ผ้าไตรจีวรหรือผ้าอาบน้ำฝนหนึ่งผืน สี่ สังฆทานหนึ่งชุด ห้า อาหารข้าวหวานชุดหนึ่ง นำห้าอย่างนี้ไปที่ สงฆ์ ที่ท่านนับถือ ทำการถวายแก่สงฆ์แล้วก็ให้ท่านบังสกุลอุทิศกุศลนี้ให้กับบรรพบุรุษ ตามรายชื่อ เสร็จเรียบร้อยก็นำรายชื่อนั้น มาเผากลางแจ้งพร้อมกับธูปหนึ่งดอกในขณะที่เขาบังสกุลให้ เพื่ออุทิศกุศลให้กับท่าน ใครมีโอกาส เชิญทำบุญให้กับบรรพบุรุษเป็นบุญใหญ่ครับ แนะนำ